กำลังสิตำแตงครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องสุหมองสุบอนครับเสาร์วันจันทร์ที่เก้าครับ เก้าสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เป็น มื้อที่ยี่สิบสามครับสำหรับการกักตัวของไอ้ตูบครับ ยังบ่ได้ออกไปไสครับ กินนอนอยู่ห้องครับ งานก็บ่ได้เฮ็ดครับยี่สิบสามมื้อผ่านแล้วครับมื้อนี้มาครับพี่น้องสุหมองสุบอนครับ ที่เขามาเบิ่งมาชมช่องไอ้ตูบครับมากินตำบักแตงในไอ้ตูบครับมื้อนี้ ตำแตงเผ็ดๆครับยามเช้า บ่มีข้าวเหนียวครับพี่น้องกระทะเจ๊งแล้วครับ กินข้าวเจ้าครับมื้อนี้ กินข้าวเจ้าครับบ่มีข้าวเหนียวครับกระทะกระทะเจ๊งครับกระทะบ่ทำงานครับบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวหลายมื้อแล้วครับ มาพี่น้องสุหมองสุบอนครับ กับช่วงโควิดระบาดครับตอนนี้ไอ้ตูบก็กักตัวยี่สิบสามมื้อนี้แหละครับ ยังบ่ได้ออกไปไสครับงานก็บ่ทันได้เฮ็ดครับ อยู่ห้องครับ รอไปอีกจัก สิบสี่มื้อครับหลังจากไปตรวจมาครับ สังเกตอาการต่อครับเป็นกำลังใจให้สุคนครับที่ อยู่หม่องใดแจ้ใดครับ ตอนนี้โรคระบาดกำลัง ลุกหนักครับโรคมนุษย์ครับ มาแซ่บๆด้วยกันครับเช้านี้ครับ ขอบคุณกำลังใจสุหมองสุบอนเด้อครับไว้พอกันคลิปหน้าครับ เช้านี้ไอ้ตูบ กินข้าวครับ สวัสดีครับ